โอ้ทำไมแพ้ไม่อ่อนแล้วจ๊ะ และล่าแพ้ว่าไม่กี่
ป๊บ
แพ้ไม่กินผัก
น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
และล่าเป็นเวฟ วันนี้วันเกิดเกาหลีเท่ากับยี่สิบแปดสิงหาวันเกิดมิ้นนะคะ
มินตี้อยากได้ตุ๊กตาจูจูหน้าตาน่ารักสำหรับวันเกิดมินตี้
โค โป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยาก
ตุ๊กตาปิ๊งรักยายจำปวน Secret จูจูเป็นตุ๊กตาตัวใหม่
โป๊ะทำไมแผลไม่อ่อน
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณผู้หญิงหน้าตาน่ารักจังเธอสอนสอนไหมคะ สวัสดีค่ะฉันชื่อจูจูผ้าเป็นเปียพนาวาเสวรสกุลเกิดเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน แหมจูจูเสียงภาคนัชยาสะสมเหมือนกับจักรจันทร์ววิสาอัลบั้มชุดที่สองก็ยังคิดถึง
และล่าเฟเว
หมายเลขอะไร หมายเลขสิบหกเป็นแฟนอยู่บ้านน้ำยวน แก๊งนางฟ้าน่ารัก
น้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยาก
มากๆถูกใจจูจู
เมื่อกี้ไม่
นางฟ้าตัวน้อย
น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
น่ารักที่สุดในโลก New Edition Beautiful
แพ้ไม่กินผักแพ้ไม่กินนมแพ้จะกินไก่ทอด
รุ่นใหม่สวยงาม
และล่าเวฟ ผู้ชายกับผู้หญิงก็แก้ผ้าน้ำมันก๊อกกับทัวรู้มาก็เลยอยากส่งแล้ว ปันปันฉีดวัคซีนเป็น บีเจเบบี้บ็อก
She is very cute beautiful girl เธอเป็นสาวสวยน่ารักมากของจูจู
บีเจเบบี้บ็อก
อุ๊ยตายหน้าตาน่ารักจัง
ไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทางจะ น่ากินคนเดียว
ตุ๊กตาสามตัว ปากกาสามมิติ จีบผีเสื้อ มีบอลลี่อยู่หมู่สิบ
โป๊กกับไลล่าเป็นหนูกินไม่อยากกินผักให้ฟัง
กำไล
กีตาร์ไลล่า
พี่นิ้งฝากให้มินตี้
หนูไม่กินผักหนูไม่กินนมหนูจะกินไก่ทอดหนู
พี่นิ้งสั่งให้
ไลล่า
นิ้งที่เสียงภาพนัชยานันทภากุลหมูมอย่า เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน
ปวดท้อง
นิ้งตี้พระแบงคณาพันประทีป สุพิชาพันประทีปตามใจเองก็ได้
กระต่ายซีเอ็นไลล่าสาวเจนรัตภูมิดีเจเบบี้บอย
Surprise Secret Diary ตอนความทรงจำของจูจู โรซาและลิลี่
เปิดเพลง Secret
จูจูพนาวัน โรซาทิชนก ลิลี่ บุษบง จูจูเจ็ดกันยายน โรซาสิบเจ็ดพฤษภาคม ลิลี่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
คิมิโซกะแบเร
นี่พี่นานี่นูนี่อุบอิม
ปุก้าเป็นอาหมวย
หมายสิบห้าสิบหกสิบเก้านี่วันนี้แฟนนี่ชุติการพูนซ้ำเหมือนสแกรี่บานี่ มินตี้สาวสวย
ได้ยินเสียงปุกก้า
น่ารักจริงๆ
ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่า
อันนี้คือหนูมินเจตี้จ้า
ก้า ยิ้ม หน้าตาเหมือนหมวยเปียกปุกก้าเป็นอาหมวยปุกก้ายิ้มเห็น ฟัน
Happy birthday มินตี้โย Hello everyone วันเกิดมินตี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมกันก่อนนะคะ
เปียก
มินตี้ถ่ายรูป โชว์ของขวัญ โชว์ขนมเค้ก ต้อนรับวันเกิดมินตี้ สวย น่ารัก เรียนเก่ง ฉลาดรับรู้ นิสัยดีๆ มินมากินข้าวผัดกุ้งไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่พริกไทย
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
ขนมปังทอสตรอเบอรี่
ผู้หญิงน่ารัก
ไอศครีมช็อกโกแลตเหมือนโมย่า นิ้งสั่งผัดไทย พ่อสั่งบิงซู น้ำเปล่า
เด็กผู้ชายเขียนดอกทำเหมือนกับโมเปียโรโป้เปียก
มินตี้โชว์ไอศครีมช็อกโกแลตแม่หน้าตาจะเหมือนฮูทอมอยาคิ้วโค้งตารีดำขวาหน้าอกคอต่อไม่มีลักยิ้มเปียบ เห็นไหม มินตี้น่ารักจัง อุ้ยตายน่ารักจัง Happy Birthday มินตี้โย หนูมินเจตี้ เจ้าหญิงมินตี้โชว์เค้กยิ้มสวยเหมือนเจ้าหญิงนิทรา สวยเหมือนเจ้าหญิงออโรราเปียบ Sleeping Beauty
เด็กผู้ชาย
เจ้าหญิงนิทรา เรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราน่ารักมากๆ สุขสันต์วันเกิดมินตี้
หนูแอนนาซิโซ
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะคนสวย มีความสุขมากๆนะคะ มินตี้ผู้น่ารัก มินตี้อยากได้ปากกาสามมิติเส้นสี วาดภาพเฮลโลเคียงก้อนไมเคิลเสียงภาพพัทรพลซาจ่าอยู่หมู่สิบเปียบขาคือปิงพัตเตชินสาสิพัฒนธาดา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ไลลาแพรวา ทำแบบนี้เหมือนน้องเพชรจ๋าเปียแล้วค่ะ
Secret จูจู
ไม่น่ารัก
ความลับของจูจู Love สอง บี บี Girls Black Girls
ขาว
มินยางนุชยูจองจิตราพรอึนจิวิครีม
เสียงฟ้า
ยูนาถันตะมุตะมิ ไมเคิลซ้อมร้องเพลง From the Bottom of My Heart Stevie Wonder แม้หน้าตาจะเหมือนกับภัทรพรแซ่จ่าอยู่ผาด้าหมู่สิบ มันเหมือนกับพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปียก
เปียกพนาวันอ๋อจูจูถ้าเป็นพนาวันศิวโร
ไมเคิลเสียงหัวเราะใครจำได้ช่วยออกเสียงหน่อย
โรซาอยู่ที่เรียนเป็น คาโบไง
เสียงใสเหมือนกับแป้กับอยู่หมู่สิบ มินตี้ขำกันมาทำไม หัวเราะกันมาทำไม
เอส
เธอขำเรื่องโป๊กะและล่าอาบน้ำคอหรือหลายเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียก ไม่อยากกินผักดานาสาทั้งสามไม่อยากกินผักโป๊กะและล่าไม่อยากกินผัก
น้องเป็ดอินดี้
เบบีเด็กผู้หญิง
หนูไม่
เบบีเด็กผู้ชาย
กินไม่กินหนูเกลียดผักโอ๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก มินตี้เล่นชิงช้าเหมือนกับไอคอนควิสทาดาวอสลองเกตสไลเอเวอร์
กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด
ปิ๊งรักยายจอมป่วนสำหรับหนูมินจตี้น่ารักมาก วันเกิดมิ้นวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม มินตี้ใบหน้ารู้สึกดีมินตี้พาเป็นบุญราศีฉายาวันนิธินาอยู่หมู่เก้านิจิดาภาอยู่ห้วยปุ้ม
โป๊ะน้องเป็ดอินดี้
จูจูภาพเป็นเปียพนาวันเสวรสกุลเกิดเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน โรซ่าภาพเป็นชมพู่ทิชนกรจุทะเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม ลิลลี่ภาพเป็นยุ้ยบุษบงทองอ่อนเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ จูจูเสียงผ้านัชยาสะสม โรซ่าเสียงผ้านัชยานันทนภัทรกุล ลิลลี่เสียงผ้าพรทิราอาภิพุนทรัพย์
น่ารักมากส่วนคุณก้าทำแบบนี้ไม่น่ารัก
จีวแพทย์อัญมณีมหัศจรรย์เสียงสวยเสียงน่ารักของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ โรงเรียนสิรินุสาวิทยา ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เหมือนกับไทสตีเดสเกตฟลูช็อต แม่มากับปันปันดีเหมือนกับชนะนะคะอันนี้ค่ะฮานี่ชุติการพูดซ้ำเหมือนสแกรี่บานี่ หนูน้าน้ำบาเล่เมืองในฝันได้แก่ลินดาพ่อเป็นเปียพนาวาเสวรสกุลกับมาที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ โมพ่อเป็นนกุลขอนกมลขับไพศาลกับมาวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนฮันนี่พ่อเป็นแจนทัศเพลินตาเสรีสกุลพัฒน์เกิดเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนแฮเซพ่อเป็นยุ้ยบุษบงทองอ่อนเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ได้ยินเสียงปุกก้าปุกก้า ปุกก้าบอกกับว่าพี่รอซ่าหน้าตาเหมือนแบบนี้ไม่ไม่น่ารักเลย
โรซี่พ่อเป็นสันศาสนีติกิรดีตเกิดเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ลินดาเสียงผ้าเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจโมเสียงผ้าเด็กหญิงลำธารประสมนามฮันนี่เสียงผ้าเด็กหญิงจิรชยานามประภาแฮเซียเสียงผ้าเด็กหญิงวรการพรหมเทพโรซี่เสียงผ้าเด็กหญิงนิตยาซาเติน เสียงภาคของโรงเรียนบ้านบางท่าเหมือนเพลงขอบใจที่พูดแรงนายวัทยาเบคีมอยู่หมู่เก้า มินตี้ซ้อมร้องเพลงที่ท็อปพลาซ่า อยากดูสนูปปี้ The Musical Class จัง พวกเพื่อนๆกับสนูปปี้ไปดูก้อนเมฆทั้งมีชาลีบราเสียงผ้าเด็กชายจักรีโพธิศาสตร์และน้าเสียงผ้าเด็กชายชัยวัฒน์จ๋าว ลูซี่เสียงผ้าเด็กหญิงชายานุสจ๋าวแซลลี่เสียงผ้าเด็กหญิงวรการพรหมเทพ เปปเปอร์มินแพตตี้เสียงผ้าเด็กชายทิติวุฒิจ๋าวสนูปปี้เสียงผ้าเด็กชายวชิรวุฒิชมพู กลางคืน มินตี้นอนฝันเห็นอีคิวและต้าและเด็กทำฟัน อินอินโยเย่ไม่ยอมตรวจฟัน เสียไปหาหมอฟัน มินตี้ฝันเห็นอีคิวและต้านเบอร์ยี่หกหญิงโดดีแซ่จ๋า บอลพนมไพรปีเด็กอันนี้หญิงโดดีแซ่จ๋า ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ป๊บ อือ ทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะและล่ะแพรวาไม่กินผัก แต่แพรวาไม่สนใจฟัง กลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังคือแพรวาแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดแล้วอือไม่ออกอ่ะ และล่าเป็นขี้เวส
ต่ายเป็น บี เอ็ม นีน่าเต่า
พวกทุกคนเป็นเจ้าหญิงได้
ไลล่าเสือเป็นไอ
มินตี้ของฉัน วันเกิดมินตี้มีความสุขมากๆ สาวสวย น่ารักจริงๆ หน้าตาเหมือนพี่นายเปียบ หมายเลขยี่สิบเป็นจิดาพรสยาอยู่ห้วยปุ้ม วันเกิดมินตี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมกันก่อนนะคะ จูจูเสียงผ้านัชยาสะสม โรซ่าเสียงผ้านัชยานันทนภักกุล ลิลลี่เสียงผ้าพรธิราอภิพูนทรัพย์ อันนี้วันนี้แฟนนี่บอลลี่อยู่หมู่สิบ วันเกิดมินตี้มีความสุขมากๆ เป่าเค้กวันเกิดมิน Happy birthday to มินตี้โย อันนี้คือหนูมินจตี้ เธออยากกินเค้กถ้วยสตรอเบอรี่ ฮานายโยคออิซึมิเป็นอุมอิมานามิดะคุนะกับ คายโยชินเป็นอุมอิมานามิดะคุนะกับ
ของอาตอน
มินตี้กินเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม เค้กสวยๆ น่ารักน่ารัก นั่นแหละเก่ง นั่นแหละน่ารัก สาวๆร้องเพลงแล้วสอมรับกัสบีบีกัส มินยางเสียงผ้านัชยานันทนภัสกุล อึนจิเสียงผ้าสุชาดีคามา ยูน่าเสียงผ้าสาวนีซะจ๋าว นิ้งฝากกิฟ สร้อยคอกำไลให้มินตี้
อันนี้ชนะจ๋า
นิ้งซื้อให้ นิ้งฝากให้ ของขวัญที่นิ้งซื้อให้ มินตี้พาไปมอคณาพันประทีปอันนี้นุ่นโมย่า เกิดยี่สิบห้าเมษายน เอิร์ธส้มโกรธ อันนี้ มอสสี่สี่สี่เจ็ดพิกกี้หญิงชายานุ่นถูกต้องเหมือนโมย่า อันปังแมน
ตุ๊กตาไหม
นาเทรี่ ไอซ์เป็นจิตรพร อันนี้วรการพรหมเทพ เอิร์ธเป็นพิกกี้ไง ไอซ์เป็นจูน หมายเลขสี่กับยี่สิบสองเดี๋ยวนี้คิวนี่วรการพรหมเทพถูก เรามาอยู่ห้องแล้ว ไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธสี่กับยี่สิบสองเดี๋ยวนี้คิวนี่วรการพรหมเทพ
เยี่ยมกล้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
กิฟผีเสื้อ อันนี้บอลลี่อยู่หมู่สิบมันแม่มดผู้น่ารัก โยโย่ crying because on her to loss โยโย่ถอนฟันร้องไห้ หน้าตาเหมือนบอลลี่อยู่หมู่สิบเปียบ ผีเสื้อผ้าเป็นอังคณาพันประทีปเกิดเจ็ดกันยายน วันเกิดจือจือวันที่เจ็ดกันยายน ภาคเป็นเปียบจังพนาวาศิวรสกุล นักพากย์เสียงสวยหวานน่ารัก Anime of the Month
นั่นแหละสวย
มีแปลภาษาอนิเมะประจำวัน แม่มดกับปันปันดีเหมือนกันชนะนะคะอันนี้ฮ่าฮ่านี่ชุติการพุทธาเหมือนสแกรี่บานี่ แม่มดบอลลิงปันปันขาวอันนี้ชอบที่คำหลวง Princess Annie แคมผ้าเป็นขวัญกำมลขาวไพศาลกับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ อันนี้ชอบที่คำหลวง เพื่อนทำได้เฮลโลเคก็แมคเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวครูฟาดทำยังไงดีล่ะแค่ป้าสุดหันษาสุดสวยสุดน่ารักวันเกิดมินตี้น่ารักมากๆทั้งมีลูอามีแอนเจจังนี่แบนนี่ปานาดาวสิดาการชนิด นี่ขอยาสว่าเป็นช่อทิพย์คำหลวงนิโคนิโคนิยี่สิบสองกรกฎาคมพชากรแก้วรัตนากร นี่ขอว่าคาสึกิเป็นเสไงเหมือนกับโยโย่ร้องไห้ สิบสี่เมษายนอรัชมัยธีรลักษณ์ ไอโฮชิโนะเป็นสุชาดีขวัญกมลขาวไพศาลเจ็ดกรกฎาคมเป็นวันธนาบัตตะไอดอลยาซาบิโอชิโนโกะ มินตี้ร้องเพลงไอดอลยาซาบิเก่งมาก ยาซาบิอิคุระเสียงผ้านัชยาสะสม อายาเซโยซาบิ ลิลัสอิคุตะนิสอชานิพี่เนยทอมแอนแอนเจล่ายูเกตมีทอมสอนชัยแอนเจล่าพี่เนย ตุ๊กตาจูจูโรซาลิลี่จูจูผมยาวโรซาผมยาวลิลี่ผมสั้นนี่พี่นานี่นู่นนี่อุ๋มอิ๋มผมสั้นเหมือนแรปเกิลส์มินยังยูจังอึนจิยูน่านี่วันนี้แฟนนี่บอลลี่อยู่หมู่สิบไงแม่แม่มอน่ารักป้าป้าไม่น่ารักอันนี้ฮ่าฮ่านี่บอลลี่อยู่หมู่สิบ โป๊กบีเอ็มไลล่าเวฟ โรซาเสียงเหมือนกับอายอน โน้เสียงสูงมาก อาชหนูฟันฟันดีหนูฟันเป็นเหมย
ไลล่าแพรวา
หนูฟันวันเกิดของเธอวันที่อะไร
ปันปันฉีดวัคซีนเป็น
วันที่สิบแปดกรกฎาคม หนูฟันพ่อเป็นบุษบงทองอ่อน มาสเตอร์เป็นพี่เอ็มแดนเป็นอุ๋มอิ๋ม มันเหมือนกับแม่มอนกับปันปันนี่ขาวนี่บอลลิง อาเจียกับอาซาถ้าพระเจ้าที่เป็นสุชาดีกับสาวนีเปียบอาเจียยี่เอ็ดมกราอาซายี่สองพฤศจิกาสนุกมากฉันชอบวิปครีมกับไม้แทนมิตี้แอบดูอาเจียกับอาซาเหมือนสุชาดีกับสาวนี เพลงสำหรับเด็กอาเจียกับอาซานี่วิคินี่หมายแทนมาสเตอร์เป็นพี่เอ็มได้เป็นอุ๋มอิ๋มมานามิดาคุณนักกับอยู่หมู่สิบ One for my master one for my dame นี่พี่เอ็มนี่แทนตามูตามิไง อันนี้อุ๋มอิ๋มมานามิดาคุณนักกับอยู่หมู่สิบอันนี้ตุ๊ดไง ถ้ามี I am if Golden Hunt Priest ลาเรต้าเป็นฐานตาโมตามิฟลาวี่เป็นตุ๊ด พิกกี้เป็นไอตุ๊ดเอิญเหมือนโนฮาระชิโนสุเกะ มารุโกกิเลียกิเลียกิเลียว่ามิซิงเดนี่ดวงดีไงบาพนมไพรตีเด็กยี่หงดวงดีแซ่จ๋าวที่ติวุฒิพ่อเป็นอรุณีนันทิวาสยี่สิบตุลาคมนาชาสิบเอ็ดเมษายนลิลี่แปดมีนาคม อันจุบผู้ชายผมรักคุณนี่มิตตี้นิทานภาประชุมพร แบบระยงตายเป็นนุ่นเหมือนโมย่า เดี๋ยวโดนแม่ตารุ่งรัตตีเอาแม่ตารุ่งรัตเป็นน้ำมันร้ายใส่แม่ประยงนี่หมายแซงนี่นุ่นโมย่าน้องเราเอาไปฟ้าอยู่หมู่เก้า จุ๋ยเป็นน้ำมันร้ายสายไลล่าไลล่าร้องไห้เป็นไอเวฟไลล่าเป็นน้ำมันร้ายสายเวฟ ไหนที่เพื่อนๆจะมาร้องเพลง After We Ride BRAVE Girls อีกด้วยมียังนุ่นยูจอจิตรพรอึจิวิปครีมอยู่หน้าสาวนีแซ่จ๋าว เออมินตี้ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งนะมินตี้ร้านเสริมสวยช่างตัดผม มินตี้กำลังว่างนะมินตี้กำลังยุ่งนะ มินตี้ตัดผมให้จูจูปล่อยผมยาวผมสั้น ผมสั้นอันนี้ผมยาวมินยังนุชอยู่จอจิตรพรเอจิวิปครีมอยู่หน้าแผ่น
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
สุบารา ซูชิฮานุลบารินจาฮวาบาฮา ซีสุรินิลบารินตังกวาบาตาน กิโยกินาจิอานานาสุบาเร นุนเตมยอนโทดาซีฮูฮาพุนิเนมา มามากันดันกันนากันชาน มาริอาดาโอริไซบอดาจากามารองจิงกามันกัทาอาพุเนมาเวมาลา Toyo that I need you ala Barsi ila we iruke L O V E na remon ija if yari atina kan isu kati anabai L O V E na ruki o he ajido ne mori no ege da yuka ne subare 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 Urikana katana nada agai damaya Baha forget all the days and no swear head non namsia non gasam yon hidano agyusanda Bujin So long, sometimes I miss, come miss, I miss you, but I wanna see you, I wanna see. 내 폰에 비어서 나도 우르 안트라 나보다 감여 더 기다리는 강함여 너 손을 이미 히데요 나번 이렇게 L O V E 너를 못 잊다 이별이 아직 난간 익숙하지 않아 boy L O V E 너를 기억해 아직도 내 머리 너에게 달려가 내 스바레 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 내가 시하가 스바 바마사라 폰카 아카리라 히마 비야 다시 하바 야나의 폰 나바라 아야 사다 성콘 마라쳐 바다 자여 안다니 아마 그란 자살리다 티시 스바라니 너라지 못한 나의 바라 드라이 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 도라와 ป้าป๋าแพนด้า พ่อหมีเป็นเด่น แม่หมีเป็นพวงเพชร มิมี่วิภารัตน์ปาปาธนทัศน์ มิมี่กับป้าเปา อันนี้ฮะฮานิวิหาระสิงอาจไง อู้ นั่นอันจานมันแฮแอ อู้ Yes อันจานมันอันแฮแอ왜 이리 된 것 같아 우리 사이가 갑자기 어색하였단가 와달라 예수가 웃음이 말라서 함께 있는 게 불편해. Just 마라시가 양깨게 마하여 We just walking down the street 아무런 말도 없이 정원은 너무 다른 사이 마라시가 야마기 마하여 바짝짜른 도안닥 와서 깨 What happened to us 시무기나 양디 기다리는 차 안에 우리 아미 마이 언네 너는 그렇게 안잔만 해. 난 핸드폰 보내 난 창밖 보내 난 너무 답답해 우리 사이 내 말만 해 baby.
When see you car you car Yes I has a shima so quiet. Can you break the silence? Cause I don't want it. Radio sorry man ego say ego that's so sad. 무서만 해 뭐 마르시가 야 개그매 하여 We just walking down the street. 아무런 mother 없이 정원은 아마 다른 사이 마르시가 야 마기마 하여 빠짜짜르도 안다 와서 깨워 happen to us 시무게 나얀지 기다리는 차 안에 우리 아미 my 언니 너는 그렇게 안잔만 해. 난 핸드폰 보내 난 창밖 보내 난 너무 답답해. 우리 사이는 막막해 baby. You know I know we both know 안심을 견뎌야만 해. I understand. 너도 나도 닮아서도 쉽게 될 수 없는 일. 달리는 차 안에 우리 아미 my 언니 너는 그렇게 안잔만 해. 난 핸드폰 보내 난 창밖 보내 난 너무 답답해. 우리 사이는 막막해 baby. 우, 난 안잔만 해. 우, Yes, 안잔만 해.